สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาดูทุเรียนที่ป่าเงาะนะครับ โซนป่าเงาะ อันนี้ทุเรียนน้อยนะครับ ก็แตกใบนะครับสวยงาม อันนี้ผมไปนะครับผมฉีดยามาฝั่งนี้แล้วผมก็ <laughs> ทะลึ่งจี้เข้าไปนะครับ0 25 30นะครับเป็นยังไงนะครับท่านเห็นไหม นี่สิครับโอ้โหอย่าไปหาทำนะครับท่าน ผมมียาฆ่าแมลงอยู่แต่ว่าผมก็อยากฉีดนะครับเป็นไง ดีสิครับ นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับดูดอก <laughs> มีเพื่อนบ้านมาแซว นะครับมาดูต้นนี้นะครับต้นสวมท่วม จะถึงหัวแล้วครับนี่ฮะ ช่วงนะครับช่วงที่ใต้พื้นขึ้นมานะครับขึ้นมาประมาณ ฟุตนะฟุตหนึ่งเนี่ยผมเลี้ยว เราออกเลยนะครับ เล็มออกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไปเป็นทุเรียนนั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกนะครับ ดูดอกว่าเป็นยังไงบ้างเยอะไหม นะครับกระโซนนี้ นี่ อันนี้ดีสวยงาม แต่อันนี้สิครับ หักไปแล้วร่วง ไม่ฮะ ไม่ไปแล้ว ขนาดผมเติมน้ำเยอะนะ ก็ยังมี เติมน้ำชั่วโมงหนึ่งนะ แดงเลย นี่ก็จะมีแซมแซมมา นี่ครับ ตัวไหนเหี่ยวมันก็เหี่ยวไปไอ้ตัวไหนที่มัน ค่อยๆโผล่มา เอาลองดู นี่ฮะ ยากจริงๆไม่ใช่ธรรมดานะครับยากแบบสุดๆ ดูตัวนี้ ตัวนี้ผมให้น้องชั่วโมงหนึ่ง3ต้น แดง ตัวนี้ต้องเติมน้ำเยอะๆนะครับมีเล็กๆมาก็แดงหมดแล้ว นะครับ ก็เลยมาเติมมาเยอะๆไปเลยนะครับลองดูซิ ดินเริ่มนิ่มแล้ว ความชื้นได้แล้ว ได้ดอดได้ยอดเอาตามมันไป วันก่อนโซนบนนี่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่มาดูวันนี้ ก็ตามคาดแดง เลยเติมน้ำนะครับตัวนี้3ต้นนะครับเพราะตอนนั้นเราไม่มีพื้นที่ก็เลยจับยัดจับยัดก็เลยจับเป็น3ต้น3ต้น กับการ ออกมาประมาณนี้ เป็นตาตาตุ่มๆ อย่างนี้ ตัวนี้ ก็คือพวงแล้วนะครับ ก็ไม่น่าห่วงครับตอนนี้ ก็มีรุ่นนกรุ่นเล็กก็มีแซมมาบ้างครับ ในเหี่ยวก็ลงไปนะ ในเล็กๆมันก็เหี่ยวนะครับ ก็เลยผมก็เลยเติมน้ำ โอ้โห เหี่ยว เอานะครับ ทุเรียนป่าเงาะนะครับ แดงเหมือนกัน ต้นฝั่งนู้นนะครับผมอีกวันสองวันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา824ใส่อีกนะครับ เป็นปุ๋ยแบบละลายน้ำ 100% นะครับ ใส่ที่พื้นแล้วก็ให้มันละลายไป เพราะว่าใบมัน เพสลาดนะครับเราก็เลยสะสมอยากสะสมอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อโชคดีมันยังทันอยู่นะครับ วันนี้ก็สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวไปก่อนนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่นำมาฝาก ครับสำหรับทุเรียนในป่าเงาะนะครับกับพัฒนาการดอก ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ